สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดาริกาแก้วคุ้มครอง Section 6101 เลข ID 1560203331 ค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับสิ่งที่เรียนไปในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนไปในเรื่องสิ่งแวดล้อมของทางการตลาดนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 อย่าง 2 อย่างก็จะมีภายในนะคะ และภายนอก วันนี้เราจะมาเริ่มกันที่ภายในก่อนนะคะสำหรับภายในเนี่ยก็จะมี 4P นะคะ แล้วก็ S ค่ะ 4PS นี้นะคะก็จะมี Product ค่ะ มี Price มี Place และมี Promotion ค่ะ และสำหรับอีกอันนึงนะคะก็จะเป็นแบบอื่นๆค่ะ แบบอื่นๆนะคะจะมีเป็น Human Resource นะคะ หรือว่าแรงงานนะคะ แล้วก็มี Management ค่ะ หรือว่าการจัดการนะคะ แล้วก็มี Money ค่ะ ก็คือเงิน แล้วก็เป็นแบบอื่นๆค่ะ ส่วนอีกอันนึงนะคะก็จะเป็นภายนอกนะคะ ภายนอกเนี่ยก็จะมีเป็นแบบจุลภาคกับมหภาคนะคะ จุลภาคนะคะ หรือว่าไมโครค่ะ จุลภาคก็จะมี 3 แบบนะคะ ก็จะมีเป็นซัพพลายเออร์ มีตัวกลางนะคะ ตัวกลางนะคะก็จะมีเป็นพ่อค้าค่ะ มีนายหน้า แล้วก็มีขนส่งนะคะ ส่วนลูกค้าค่ะ ก็จะเป็นผู้บริโภค ต่อไปก็เป็นแบบมหภาคนะคะ หรือว่าเป็นมาโคร มหภาคนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 6 แบบค่ะ ก็จะมีเป็น demographic นะคะ หรือว่าเป็นประชากรศาสตร์ค่ะ แล้วก็มีเป็น economic หรือว่าเศรษฐศาสตร์ แล้วก็มีเป็น political นะคะ กับ law ค่ะ หรือว่าการเมืองและกฎหมายนะคะ แล้วก็จะมีเป็น ecology ค่ะ เป็นนิเวศวิทยา แล้วก็มีเป็น social นะคะ กับ culture เป็นสังคมและวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสุดท้ายเป็นเทคโนโลยีค่ะ หรือว่าเทคโนโลยี ซึ่งทั้งสองแบบนี้นะคะ ก็ต้องล้วนต่างก็ต้องเป็นใช้การแข่งขันนะคะ ก็จะการแข่งขันเนี่ยก็จะมีไปในเรื่องของเหมือนต่างกัน ที่ตราสินค้าหรือว่าเป็นของที่ทดแทนกันได้ แล้วก็แข่งกันแย่งเงินอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ฉันขอจบการ present เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ